วันที่ 10 มีนาคม 2567 เวลาประมาณ 17.00 น.เฉกเช่นเดียวกันกับหลายๆวันก่อน ที่เราได้พาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิตของคนแถว ซอยสวนผัก 32 ตลาดนัดกรุงนนท์ แล้วเราก็ได้ซื้อ ชาพม่า นะฮะ เป็นชาที่รสอร่อยดีพอสมควร แล้วเราอาจจะกล่าวได้ว่าวิถีชีวิตของคนแถวนี้ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย บางคนขายลอตเตอรี่ ได้มีรอยยิ้มให้กับคนที่ถูกลอตเตอรี่บ้างถูกบ้างผิดบ้าง <laughs> บางคนขายของอะไรเยอะแยะ เราแพนกล้องไปให้ดูเรื่อยๆ ถึงความเป็นบรรยากาศของตลาดนัด มีเสื้อผ้า รองเท้า และหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ไว้เลือกใช้ เรามาสะดุดตา ที่ร้านนี้ อันนี้เป็นร้านลุงกับป้า <laughs> ขายอะไรที่มันหอมๆอะไรไม่รู้นะ มีรองเท้าก็มี นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุด100 เดียว มีหลายอย่าง 99 บาท นะ มีหลายอย่าง เอา แค่นี้ก่อนนะครับ ชัชวาลรายงานจากตลาดนัดกรุงนนท์ สวัสดีครับ